การพัฒนาควายไม่ใช่ว่าจะพัฒซื้อมาแล้วตัวล้านจะพัฒนาให้เป็นลูกออกมาสองล้านมันไม่ใช่ มันต้องดูระยะเวลาสองปีสามปี ควายงามมันไม่ใช่ว่าใช้เวลาแค่ปีสองปีนะครับ
ครับ
มันต้องใช้เวลา ผมเนี่ยทั้งใช้เวลามาต้องครึ่งชีวิตกว่าแล้ว ยังยังได้มันไม่เต็มร้อยเลยช่วงเกษตรกรไม่ใช่ช่วงทำนา ปุ๊บเขาก็จะแย่งเขาก็จะรีบเอาควายออกมาขาย พอทำนาเสร็จเขาก็จะออกมาซื้อ ควายมันจะเป็นควายหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา ถ้าช่วงเกษตรกรจะจากซื้อควายไปเลี้ยงเขาก็จะซื้อซื้อซื้อราคาควายก็จะขึ้น แต่พอถ้าเกษตรกรจะขาย มันก็จะออกมาขายพร้อมกันราคาควายมันก็จะ drop ลง ควายจะเยอะเข้าตลาดนัดมันเป็นมันเป็นเหมือนว่าเงินหมุน เหมือนว่าช่วงหน้าแล้ง เราไม่ได้ทำอะไร คนทำนาก็จะซื้อควายมาเลี้ยงแทน
ครับ
พอถึงใกล้ทำฤดูทำนาก็ขายควายออก
อ๋อ
ได้กำไรมั่งนิดหน่อยมันก็ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ยังไงเขาก็ต้องขายเพราะเขาต้องทำนาแล้ว
อ๋อ ครับ
แต่ควายก็จะถูกลงช่วงเนี้ย จริงๆทุกวันนี้ควายมันจะอยู่ราคากลางๆอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเกษตรกรท่านใดจะไปซื้อควายแบบไหนมาเอามาพัฒนา ถ้าเกิดเราไปซื้อตัวที่ว่าดังๆมาพัฒนามันมัน จริงมันจะไปต่อได้ง่ายแต่เราต้องดูว่าเอามาแล้วมันจะไปขายได้ตามราคาที่เราซื้อมาหรือเปล่า เพราะการพัฒนาควายไม่ใช่ว่าจะพัฒซื้อมาแล้วตัวล้านจะพัฒนาให้เป็นลูกออกมาสองล้านมันไม่ใช่ มันต้องดูระยะเวลาอีกสองปีสามปี ควายงามมันไม่ใช่ว่าใช้เวลาแค่ปีสองปีนะครับ
ครับ
มันต้องใช้เวลา ผมเนี่ยทั้งใช้เวลามาต้องครึ่งชีวิตกว่าแล้ว ยังยังได้มันไม่เต็มร้อยเลย
ก็คือยังไม่ได้ตามที่รูปแบบที่เราต้องการ
ใช่ยังไม่เต็มร้อยเลยเราก็ต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆ
อืมครับตอนนี้สถานการณ์ควายบ้านเราเนี่ยที่ได้ข่าวว่าราคามันต่ำมากเนี่ยมันมันจริงเท็จแค่ไหนพี่ในความรู้สึกพี่มุมมองพี่มันเป็นยังไงตอนนี้
จริงๆถ้าเราเลี้ยงควายเนื้อ แบบเป็นควายตลาดเข้าโรงเชือดอะไรเงี้ย แต่จริงๆนะตอนนี้มันก็คงจะต่ำจริงๆ แต่ถ้าเราเลี้ยงระบบควายงามเราเลี้ยงตามธรรมชาติของเรา ราคามันก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผมว่ามันไม่ไปเปลี่ยนแปลงไปไหนเลย
ครับ
มันก็อยู่อย่างที่คอกผม ผมก็อยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง ตั้งแต่ราคาแพงสุดจนต่ำสุดตอนนี้ ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่อยู่ที่ว่าคุณเกษตรกรท่านใดที่พัฒนาแบบไหนกันตั้งหากว่าควายเราถึงราคาตกต่ำที่เราขายไม่ได้เพราะอะไร
อันนี้พูดถึงเรื่องของควายสวยงามเนาะ
ใช่ครับผม
อืมก็คือว่า ควายสวยงามเนี่ยถ้าพัฒนาออกมาดีเรทราคามันก็คงที่เท่าเดิม
มันจะอยู่คงที่นะครับราคาควายงามผมว่ามันไม่ตก
อืม ครับ เพราะว่าของเราก็ขายได้ปกติอยู่แล้ว
ผมผมของไอ้อย่างที่ข้อผมเนี่ยขายอยู่ปกติ
อืมครับ ก็ก็แสดงว่า เรื่องของราคาตกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของควายเนื้อซะมากกว่า
ควายเนื้อมากกว่าครับผม
ครับ แล้วควายเนื้อเนี่ยที่มันราคาตกเนี่ยคือ มันเกิดจากอะไรกันแน่ครับตอนนี้ตามความรู้สึกพี่กอบ
มันผมว่ามันควายมันตอนมันยังไงอะ ช่วงเกษตรกรไม่ได้ช่วงทำนา ปุ๊บเขาก็จะแย่งเขาก็จะรีบเอาควายออกมาขาย พอทำนาเสร็จเขาก็จะออกมาซื้อ ควายมันจะเป็นควายหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา ถ้าช่วงเกษตรกรจะจากซื้อควายไปเลี้ยงเขาก็จะซื้อซื้อซื้อราคาควายก็จะขึ้น แต่พอเกษตรกรจะขาย มันก็จะออกมาขายพร้อมกันราคาควายมันก็ได้ drop ลง ควายจะเยอะเข้าตลาดนัด
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งสาเหตุใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ก็คือ ขายไปพอขายไปปุ๊บจะเอามาใช้ก็
ใช่ มันเป็นมันเป็นเหมือนว่าเงินหมุน เหมือนว่าช่วงหน้าแล้ง เราไม่ได้ทำอะไร คนทำนาก็จะซื้อควายมาเลี้ยงแทน
ครับ
พอถึงใกล้ทำฤดูทำนาก็ขายควายออก
อ๋อ
ได้กำไรมั่งนิดหน่อยมันก็ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ยังไงเขาก็ต้องขายเพราะเขาต้องทำนาแล้ว
อ๋อ ครับ
เนี่ยควายมันก็จะถูกลงช่วงเนี้ย
อ๋อถูกลงช่วงที่เราเพาะปลูกเนี่ยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อครับเออนี่อันนี้น่าคิด น่าคิดอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ คือหมุนเวียนเนาะหมุนเวียนค้ากำไรเนาะ
ใช่เงินเขาเกษตรกรเขาก็พวกเราทำนาก็จะหมุนเวียนแบบนี้ตลอด เมื่อก่อนผมก็แบบนี้อยู่ที่เลี้ยงควายเนื้อก็เป็นแบบนี้หมด
อืมครับ แสดงว่า ช่วงที่จะขายเนี่ยก็คือถ้าใครอดทนรอได้เนี่ยก็คือ
ก็จะได้ราคาครับ
ได้ราคาเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อครับ เออนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ที่น่าคิดนะฮะเพราะว่า หลายๆที่ก็ให้เหตุผลต่างกันไม่ว่าจะเป็นควายที่เข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านบ้าง ความที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันบ้างอะไรทำนองเนี้ยอันนี้คือ ในลักษณะการค้ากำไรในช่วงที่แบบ เพาะปลูกนะพี่เนาะอ๋อครับเออเออใช่ใช่อันนี้ก็ก็น่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง
ใช่ครับ
พี่กอบเลี้ยงควายมาเกือบครึ่งชีวิตแล้วเนี่ยพี่รู้สึก เหนื่อยไหมรู้สึกท้อไหมกับอาชีพเลี้ยงควาย
จริงๆแล้วการเลี้ยงควายเราไม่ผมไม่เคยท้อนะ แต่บางครั้งว่าเหนื่อย แต่มันเหนื่อยแต่มันเหนื่อยเรากับความสำเร็จของเรามันมันก็ภูมิใจ ที่เราเราอยู่กับความสำเร็จของเราเอง จริงๆแล้วเราเราเลี้ยงควายเราก็เป็นอาชีพหลักของเราอยู่แล้ว แต่นี่เราก็เหมือนว่าเรามีอาหารมีอาชีพเสริมช่วงว่างเราไปทำงานอย่างอื่นเพราะเวลาว่างการเลี้ยงควายมันจะมีเวลาช่วงว่างของเรา
อืมครับ
มันจะทำให้เรามีความสุขกับการเลี้ยงควาย ทุกคนก็ลองคิดดูถ้าถ้าเกิดเราเลี้ยงควายไปห้าแม่ ปีละลูกได้ลูกห้าตัว กับ ตัวละห้าหมื่นปีหนึ่งเราได้สองแสนห้า เราทำงานปีเพื่อปีหนึ่งเราไม่ได้สองแสนห้านะครับ
อืมครับ เผื่อๆดีดีกว่าการทำนาอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่กอบก็ไม่ได้ไม่ได้ทำนาอะไร
ไม่ได้ทำนา
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายอย่างเดียว
อืมครับ
ก็มีอาชีพเสริมก็คือขับรถ
โอ้ขับรถด้วย
ครับผม
ก็คือทำนาเนี่ยตอนนี้คือโอกาสที่จะได้
มันมีโอกาสน้อยมากอ่ะ
อืมใช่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 
ใช่ฮะ
เหนื่อยด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่เหนื่อย
ข้าวก็ไม่ได้ราคา แถมลงทุนเยอะด้วยอะไรประมาณเนี้ยไม่รู้เรื่องของค่าไถค่าปั่นค่าหว่านค่าเก็บเกี่ยวอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ใช่ครับ
เลี้ยงควายสบายกว่าถ้ามี
ใช่
พื้นที่เนาะพื้นที่ในการเลี้ยง
เรามีพื้นที่เลี้ยงควายพอเราอยู่ได้ครับ
อืมครับ
ผมรับประกันว่าถ้าเรามีพื้นที่พอ กับการเลี้ยงควาย ขั้นต่ำมีสักห้าแม่ เลี้ยงตัวอยู่รอดแน่นอนครับ
ยังไงก็ดีกว่าทำนาแน่นอน
ดีกว่าทำนาแน่นอนถึงราคาถูกเราก็อยู่ของเราได้
ครับ อยากฝากอะไรถึงกับ เกษตรกรที่เลี้ยงควายทั้งมือเก่ามือใหม่ ที่จะสามารถที่จะอยู่บน อาชีพนี้ได้แบบยั่งยืนนะครับพี่คือต้องต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับผม เกษตรกร มือใหม่กับมือเก่าเราก็ทุกคนมือเก่าเราก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าควายช่วงขึ้นกับช่วงลงเป็นยังไง แต่เกษตรกรมือใหม่ ผม ขอ ขอฝากไว้ว่า เราอย่าเพิ่งท้อ การเลี้ยงควายมันมันมีขึ้นกับมีลง เราอย่าไปตามกระแสเขา เราเลี้ยงถ้าเราเลี้ยงด้วยใจรักเราจะอยู่เราจะพบกับความสำเร็จได้ แล้วเราค่อยๆพัฒนาของเราขึ้นไป ไม่ต้องรีบการเลี้ยงควายทุกอย่างมันใช้เวลา อย่างผมอย่างตัวผมเองเนี่ยผมเลี้ยงควายมาก็สามสิบกว่าปีแล้ว ผมก็ยังต้องพัฒนาผมต่อไปเรื่อยๆถ้า สิ่งใดถ้าเราอยากจะเลี้ยงควายให้พบความสำเร็จ ขออย่างเดียวต้องมีใจ และห้ามท้อครับผม เราถึงจะประสบความสำเร็จได้ ครับ
ครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่พี่กอบอยากจะฝากถึง ใครหลายๆคนนะตอนนี้คือบางคนเนี่ย ไปซื้อมาราคาในช่วงที่มันแพงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันแพงปุ๊บแต่พอราคาลงเลยปุ๊บก็รู้สึกอึดอัดแล้วว่าเออเฮ้ย
ใช่ใช่
จะขายมาค้ากำไรหน่อยก็ก็กลัวขาดทุนอะไรประมาณนี้
ครับผม
ก็เลยจำเป็นที่ต้องขายบนราคาที่มันขาดทุนเพราะว่ากลัวที่กลัวมันจะ ตกลงไปกว่าเดิม
ใช่
นะฮะ ก็คือเราเนี่ยต้อง อดทนยึดมั่นในอาชีพนี้
ใช่ครับผม
อ่าช่วงจังหวะที่มันปล่อยไม่ได้ ไม่ได้ราคาเราก็เลี้ยงไว้ก่อนใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่
คร
ถามว่าตกอย่างแรงไหม เมื่อเมื่อพี่เลี้ยงควายปีห้าสองพี่มองว่าราคาเหมือนเดิม เหมือนเดิมก็คือสมัยที่พี่เลี้ยงควายปีห้าสองควายเนี่ย ทั่วไปราคาหลักหมื่นนะฮะ สองหมื่นสามหมื่นประมาณนี้ ควายระดับแกรนด์แชมป์ยุคนั้นซื้อขายกัน ในงานชาตินะฮะมีสนามเดียวด้วย ซื้อขายกันได้ตัวละแสนสอง แต่หลังจากนั้นนะครับ ก็มีกลุ่ม เขาเรียกว่านักธุรกิจที่ท่านสนใจเลี้ยงควายเข้ามาเลี้ยงแล้วก็เขามีมุมมองที่ดีก็คือว่า ก็ทำให้ราคาแพงขึ้น แพงขึ้นเพราะว่า เป็น <coughs> กระแสทำให้คนมาเลี้ยงควายมากขึ้นถามว่าดีไหมพี่ก็ต้องบอกว่าดีครับ สาเหตุหนึ่งซึ่งทำให้ราคาตกต่ำถ้าเราวิเคราะห์ก็คือเรื่องของ เรื่องของการปลอดภาษีการนำเข้าของเนื้อแช่แข็งจากประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์อันนี้คือสาเหตุหลักแต่ว่าสิ่งที่พี่น้องจะต้องกังวลมากๆก็คือว่าเราไม่สามารถสกัดกั้นเนื้อแช่แข็งจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์ได้เพราะอันนี้คือเป็น พันธสัญญาเรื่องการค้าการขายของระหว่างประเทศแล้วพี่น้องจะ อยู่อย่างไรนะครับอยู่อย่างไรถ้าเขาเอากลับมาเป็นเนื้อ เราก็ยากแต่ว่าควายเขาพันธุกรรมยังสู้ที่เรามีไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยว่า สิ่งที่เรามีดีคือพันธุกรรมสุดยอดของควายไทยไง เราจะต้องร่วมมือกับรัฐบาลร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขร่วมมือกับอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วให้ท่านนายกเนี่ยเป็น หัวโต๊ะแล้วสั่งการ เราจะขาย พันธุกรรมควายระดับโลกเราไปสู่นานาประเทศอันเนี้ยอยู่ได้
ณตอนนี้กับสถานการณ์ควายบ้านเราก็ถือว่าอยู่ใน ยุคที่ ราคาตกต่ำนะครับ
ครับ
หลายๆคนก็อาจจะให้ข้อมูลหลายๆ ปัจจัยที่เกิดขึ้นที่มีผลกระทบต่อ ราคาของควาย ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับดร.ต๋องนะครับ อยากจะ ลองสอบถามมุมมอง โอกาสที่จะมันเป็นไปได้ในเรื่องของควายราคาตกเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลกระทบกับ ราคาของควายครับผม
ครับก็ในเรื่องของเหตุที่ราคาควายถูก นะครับ ในสองปีให้หลังตั้งปี หกหก หกเจ็ดเนี่ยควายราคาค่อนข้างต่ำลงถ้าเทียบกับ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ถ้าในมุมมองพี่นะ พี่มองว่าตอนนี้เนี่ย ถามว่าตกอย่างแรงไหม เมื่อเมื่อพี่เลี้ยงควายปีห้าสองพี่มองว่าราคาเหมือนเดิม เหมือนเดิมก็คือสมัยที่พี่เลี้ยงควายปีห้าสองควายเนี่ย ทั่วไปราคาหลักหมื่นนะฮะ สองหมื่นสามหมื่น ประมาณนี้ ควายระดับแกรนด์แชมป์ยุคนั้นซื้อขายกัน ในงานชาตินะฮะมีสนามเดียวด้วย ซื้อขายกันได้ตัวละแสนสอง แต่หลังจากนั้นนะครับ อ่าก็มีกลุ่มอ่าเขาเรียกว่านักธุรกิจที่ท่านสนใจเลี้ยงควายเข้ามาเลี้ยงแล้วก็เขามีมุมมองที่ดีก็คือว่า ก็ทำให้ราคาแพงขึ้น แพงขึ้นเพราะว่า เป็น <coughs> กระแสทำให้คนมาเลี้ยงควายมากขึ้นถามว่าดีไหมพี่ก็ต้องบอกว่าดี นะฮะดีแต่ถามว่า อ่ามันควรดีเฉพาะควายที่สุดยอดควาย ไม่ใช่ควายทุกตัวเนี่ยจะเด้งขึ้นเป็นราคาหลักแสนหลักล้านหมด อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ที่ทำให้เหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะมันทำให้ราคาควายดิ่งลงณวันนี้แต่ถามว่าอย่างเลี้ยงควายอย่างมานานพี่พี่มองว่าเรื่องปกติก็คือเมื่อก่อนก็ควายตัวประมาณ สองสามหมื่น สี่ห้าหมื่น ประมาณนี้ นะครับ สาเหตุหนึ่งซึ่งทำให้ราคาตกต่ำถ้าเราวิเคราะห์ก็คือเรื่องของ <coughs> เรื่องของการปลอดภาษีการนำเข้าของเนื้อแช่แข็งจากประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์อันนี้คือสาเหตุหลัก นะฮะ ต้องบอกว่าปศุสัตว์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าปศุสัตว์คือสัตว์ที่ ขายเนื้อ พี่น้องที่เป็นนักบุญทั้งหลายก็ต้องเปิดใจนะฮะขายเนื้อแต่ แล้วควายงามที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าสูงเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบทุกวันนี้นะฮะหลายตัวในเมืองไทยนะที่ที่รู้จักอย่างอย่างเช่นเจ้าคิงคองเนี่ยฮะตอนนี้น่าจะเป็นควายที่เด็กที่สูงมากใหญ่มากก็พัฒนาพันธุกรรมมา ถามว่าควายพวกนี้เป็นเนื้อไหมไม่ใช่ครับควายพวกนี้ควรเป็นพ่อพันธุ์ในการที่จะส่งต่อพันธุกรรมไปยัง ควายเล็กๆตามฟาร์มต่างๆให้ใหญ่ขึ้น นะฮะบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่า ส่งเสริมที่ผ่านมาผิดทางไหม ก็ไม่ได้ผิดทางแต่ไม่ถูกนักหมายความว่า ควายทุกตัวเนี่ยจะเป็นพ่อพันธุ์ได้หมด จริงๆต่างประเทศนะฮะถ้าเราไปดูได้ เขาปีหนึ่งเขาจะพัดเอาระดับ อ่าเขาเรียกว่า คัดเอาแกรนด์แชมเปี้ยนตัวนั้นอ่ะแล้วเขาจะรีดน้ำเชื้อแล้วคนจะแห่ไปซื้อน้ำเชื้อตัวนั้นที่เป็นแกรนด์แชมเปี้ยน นะครับ ที่เขาจัด renown ฮะ Grand Champ of Renown ก็คือปีหนึ่งจะมีพ่อพันธุ์แค่ตัวเดียวที่ ที่ดีที่สุด แล้วเกษตรกรก็จะไปแห่ซื้อพ่อพันธุ์ตัวเนี้ยไปพัฒนา วัวควายที่บ้านเขาแต่บ้านเรานี่ก็ ก็ถือว่ายุคเริ่มต้นนะฮะก็หลายตัวลักษณะ นะครับยังไม่ได้ขนาดแกรนด์แชมเปี้ยนแต่ ก็สามารถเป็นพ่อพันธุ์ได้อันนี้ ถามว่าเราผิดไหมเราไม่ได้ผิดแต่ว่าเรายังไม่เดินตามมาตรฐานของสากลเขาเฉยๆนะครับแต่ณวันนี้ นะฮะสาเหตุที่สองสาเหตุที่สามที่ทำให้ราคาควายตกต่ำก็คือ เรื่องการลักลอบ อันนี้ก็ต้องฝากไปยังรัฐบาลแล้วครับโดยรัฐมนตรีตอนนี้เท่าที่ทราบ มาตรการนี้เข้มงวดและเข้มข้นมากในในยุคของท่านธรรมนัสนะฮะท่านเอาจริงเอาจังมากณตอนนี้เนี่ยนะการลักลอบควายเข้าสู่บ้านเราค่อนข้างน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยคือขอให้รักษามาตรฐานนี้ไว้ตลอด นะณวันนี้เนี่ยณวันที่ผมพูดตอนนี้ ราคาวัวควายเริ่มดีดขึ้นแล้วนะฮะเริ่มดีดขึ้นแล้วเพราะว่าอะไรมาตรการเข้มข้นในการลักลอบนำเข้านี้เด็ดขาดเราแต่ว่าสิ่งที่พี่น้องจะต้องกังวลมากๆก็คือว่าเราไม่สามารถสกัดกั้นเนื้อแช่แข็งจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์ได้เพราะอันนี้คือเป็น พันธสัญญาเรื่องการค้าการขายของระหว่างประเทศแล้วพี่น้องจะ อยู่อย่างไรนะครับอยู่อย่างไรผมมองว่า พี่น้องจะต้องรวมตัวเป็นสมาพันธ์หรือเป็นนะสมาคมหรือเป็นสหกรณ์ ที่ พัฒนาพันธุกรรมของเราให้ดีขึ้นอีก แล้วขายพันธุกรรมให้มากขึ้นโดยลดการขายเนื้อลงนะฮะลดการขายเนื้อลงหมายความว่า ควายเล็กๆก็ พัฒนาด้วยพ่อพันธุ์ใหญ่ๆ ให้ลูกมันโตขึ้น แล้วก็เอารุ่นลูกพัฒนาต่อจากพ่อพันธุ์ใหญ่ให้มันโตขึ้นรุ่นที่สามก็ขายเป็นพันธุกรรมดีไปยังต่างประเทศได้ตรงนี้ผมมองว่าอาจจะต้อง หันกลับมาว่า เราจะต้องเป็นประเทศส่งออกพันธุกรรมควายระดับโลกสู่นานาประเทศได้แล้วอย่าไปหวังพึ่งอย่างเดียวว่าเราจะขายเนื้อไปแข่งเขาผมว่าเลิกคิด เราสู้ออสเตรเลียไม่ได้เราสู้นิวซีแลนด์ไม่ได้พื้นที่ไปดูได้เขาสามารถผลิตเนื้อวัวเนื้อวัวแกะ ต่างๆเนี่ย แม้กระทั่งออสเตรเลียฮะควายถือว่าปีหนึ่งเขาล่าและยิงทิ้งเลย ถ้าเขาเอากลับมาเป็นเนื้อ เราก็ยากแต่ว่าควายเขาพันธุกรรมยังสู้ที่เรามีไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยว่า สิ่งที่เรามีดีคือพันธุกรรมสุดยอดของควายไทยไง เราจะต้องร่วมมือกับรัฐบาลร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขร่วมมือกับอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วให้ท่านนายกเนี่ยเป็น หัวโต๊ะแล้วสั่งการ เราจะขาย พันธุกรรมควายระดับโลกเราไปสู่นานาประเทศอันเนี้ยอยู่ได้ นะแล้วถ้า หลายประเทศต้องการแหละครับผมว่าไม่พอขาย อันนี้เพราะว่าพื้นที่ในการเลี้ยงควาย นะฮะบ้านเราไม่ใช่จะเลี้ยงได้ทุกจังหวัดณณตอนนี้พี่น้องก็รู้ดีมีแค่กลุ่มจังหวัดที่มีแม่น้ำหรือลุ่มน้ำเท่านั้นเองที่เลี้ยงได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ต้นทุนต่ำนะครับอันนี้คือแนวมุมมองผมผมมองว่าเราอาจจะต้องมามองเรื่องของการขายพันธุกรรมเป็นหลัก เรื่องของการขายเนื้อเป็นรองเพราะว่าณวันนี้บอกเลยฮะ ถ้าเรายังมุ่งขายเนื้อนะเราสู้เขาไม่ได้ เราสู้ประเทศที่เขามี โน้ตฮาวมีนวัตกรรมมีองค์ความรู้มีทรัพยากรที่อยู่ในมือเช่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ที่เขามีเนื้อแช่แข็งส่งออกอย่าง unlimited เนี่ยผมมองว่าเราสู้เขาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องนะครับตอนนี้ ท่านอาจจะต้องในมุมมองผมนะฮะแต่ละฟาร์มเนี่ยอาจจะต้องลด ปริมาณลงแต่เพิ่มคุณภาพ เพิ่มคุณภาพหมายถึงว่าควายท่านเนี่ยอย่างผมตอนเนี้ย แม่ที่อยู่ผมหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นหนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะแม่เล็กๆเนี่ยผมก็ต้องทำใจฮะก็คัดออกก่อนเพราะผมต้องการพัฒนาควายที่ใหญ่ขึ้น ก็ถือโอกาสนี้ฮะ ท่านอาจจะต้องปฏิวัติหรือผ่าตัดฟาร์มท่านให้เป็นควายฟาร์มควายที่มี นะ เอกลักษณ์ของตัวเองนะฮะเช่น บางฟาร์มก็อาจจะมีควายแคระที่สวยงามบางฟาร์มก็อาจจะมีควายด่างที่สวยงามบางฟาร์มอาจจะมีควายสวยงามที่เป็นสุดยอดบางฟาร์มอาจจะมีควายยักษ์ที่ใหญ่จริง ก็มีเอกลักษณ์ผมว่าอยู่ได้นะฮะเพราะว่าวิถีนี้มันยั่งยืนกับเมืองเรานะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ให้พี่น้อง <coughs> นะครับพยายาม เก็บข้อมูล สิ่งที่คนเลี้ยงควายบ้านเราขาดก็คือข้อมูลในแต่ละตัว นะฮะณวันนี้เราไม่มีข้อมูลไปนำเสนอระดับโลกเลย ผมถามว่าน้ำหนักแรกเกิดของ ควายยุคปัจจุบันที่แบบเป็นควายพันธุ์ดีน้ำหนักแรกเกิดเท่าไหร่อายุหนึ่งเดือนน้ำหนักเท่าไหร่สูงเท่าไหร่อายุสองเดือนเท่าไหร่อายุหนึ่งปีเท่าไหร่น้ำหนักยานมเท่าไหร่มีฟาร์มไหนบ้างเก็บข้อมูลเพราะฉะนั้นณวันนี้เราอาจจะต้องมานั่ง ทบทวน ในมาตรฐานฟาร์มต้องเอามาตรฐานฟาร์มเข้าแล้วนะฮะตอนนี้ นะแต่ละฟาร์มเพราะเราต้องการยกระดับ นะฮะต้องเอาเรื่องของใบเพชรถามว่าใบเพชรดีไหมดีครับเพราะวันหนึ่งถ้าชาวต่างชาติเขาต้องการ ควายไทยจริงๆเขาบอก รัฐบาลส่งเสริมได้ทันทีความต้องการมีปุ๊บสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรไหมฮะหนึ่ง ใบพันธุ์ประวัติ สอง มาตรฐานฟาร์มครับฟาร์มท่านต้องการส่งออกได้จะต้องมีการรับรองจากกรมปศุสัตว์ว่าท่านเป็นฟาร์มมาตรฐานสิ่งพวกนี้ต่างหากที่พี่น้องอาจจะต้องมานั่งร้อยเรียงแล้วนั่งทบทวนแล้วก็นั่งเรียนรู้กันใหม่ จากสิ่งที่มีอยู่นะฮะ เรื่องการ มาแข่งขันเรื่องการขายนู่นนี่ก็เรื่องปกติฮะผมมองว่าเป็นเรื่องของ ปกติของการค้าขายเชิงธุรกิจมันมีการแข่งขันอยู่แล้วนะฮะก็มองว่าเป็นเรื่องปกติอย่าเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นเลยฮะที่ถึงขั้นว่าเออแบบ อ่าของกูดีของมึงไม่จำเป็นฮะควายแต่ละตัว พ่อพันธุ์แต่ละตัวมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน ท่านชอบแบบไหนท่านก็เลือกใช้พ่อพันธุ์แบบนั้น ท่านดูต้องดูแม่ฟาร์มที่บ้านก่อนว่าแม่ของท่านเด่นยังไงแล้วมีจุดด้อยยังไงก็เอาจุดเด่นของพ่อพันธุ์มาเติมจุดด้อยของท่านเพราะว่าควายครับมันทำงานด้วยยีน อย่างของผมเนี่ยยีนเด่นผมคุม ต่อไป แต่ผมขาดความสวยงามผมก็เอาควายพ่อพันธุ์ที่สวยงามมาใส่ ความสูงยังอยู่ฮะแต่ความสวยงามเติมเข้ามารุ่นลูกของผมก็จะมีทั้งใหญ่และงามนะฮะนี่คือการพัฒนา นะฮะซึ่งทุกอย่างใช้เวลาครับ ทุกอย่างไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้ที่ผมพูดพูดเป็นแนว นะไม่ได้ชักจูงว่านี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรในโลกไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าทิศทางหรือเทรนด์มันจะเป็นอย่างนั้นแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นนั่นเองคือสิ่งที่ฝากพี่น้องไว้ ว่าณวันนี้ถามว่าจะถูกหรือแพง ท่านต้องดูเรื่องของต้นทุนที่ท่านผลิต ควายท่านซื้อมาแพงไหม นะการจัดการอาหารหญ้า ท่านยังซื้อไหม อันที่สามคือเวลาท่านจัด ประสบการณ์ของท่านท่านเข้าใจพฤติกรรมควายหรือยัง ควายแต่ละตัวกินหญ้าแบบไหนท่านรู้หรือยังอันนี้สำคัญผมรู้เลยฮะควายแต่ละตัวบางตัวชอบกินหญ้าแทะเล็มบางตัวมันชอบกินหญ้าแพงโกล่าบางตัวไม่กินหญ้านายบางตัวไม่ไม่กินหญ้าหลงซุปเปอร์ก็ผมรู้หมดเพราะอะไรฮะ ผม ใช้บทเรียนของควายมาเป็นบทเรียนในการพัฒนาควาย ไม่ใช่เอาความคิดของด็อกเตอร์ไปตั้งให้ควายต้องทำตามที่ด็อกเตอร์ ไม่ใช่ พฤติกรรมเขาไม่เหมือนกันเพราะนั้นเราเราต้องให้เขาอยู่กับเราอย่างมีความสุขแล้วก็อยู่พอประมาณ อย่าเกินกำลังครับอันนี้ฝากไว้นะฮะณวันนี้หลายท่านต้องบอกว่าเกินกำลังเพราะแล้วท่านก็เดือดร้อนเอง นะฮะท่านไม่สามารถซื้ออาหารให้ควายกินทุก ทุกเวลาได้หรอกครับเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับราคา นะฮะ เซียนที่เลี้ยงควายจริงๆมืออาชีพจริงๆเขาจะรู้ฮะวงรอบมันมีวงรอบ ช่วงราคาแพงซื้อได้ครับกระสอบละห้าร้อยก็ซื้อให้กินได้แต่ถ้าควายตัวละหมื่นตอนนี้ท่านซื้อให้ไม่ได้ หลักๆก็คือ มีแปลงหญ้าครับหลักๆก็คือมีฟางไว้หลักๆก็คือควรมีฟาร์มติดกับที่สาธารณะบ้าง นะฮะอันนี้คือวัฏจักรที่จะทำให้ท่านเลี้ยงควายได้อย่างยั่งยืน นะครับแล้วก็เลี้ยงได้อย่างมีความสุขด้วยก็ฝากไว้ครับ
แต่ถ้าที่ควายมันที่ว่าราคามันโหลดลงมาคือว่า มันมีมีแบบพวกนายฮ้อยไปหาจับควายมาขายแล้วอย่างหนึ่งเขาไม่รู้สายแม่คือว่า แม่มันเลือดมันมาแบบไหนไม่ใช่ว่า ลูกควายตัวนี้แต่ไปบอกไอ้พ่อชื่อเสียงดังๆเนี่ยก้าวเจริญมั่งลูกรุ่งเพชรมั่งไม่รู้ใช่หรือเปล่า
อืมครับ
เนี่ยในวงการเนี่ยมันมันต้องซื่อตรงต่อกันแล้วบอกกันตรงๆอ่ะมันจะอยู่ได้นาน
ครับ เดี๋ยวเราจะมาถามลุงวงนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ควายบ้านเรานะตอนนี้นะครับคือ หลายคนบ่นว่าควายบ้านเราเนี่ยขายในราคาถูกนะฮะสำหรับลุงวงแล้วเนี่ยข้อควาย ควายที่เพาะออกมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ยังพอที่จะขายได้อยู่ไหม
ก็ยังยังขายได้อยู่ครับตอนนี้ก็มีคนมาจองแล้วสามตัวครับ
จองแล้วสามตัว
ครับลูกแม่แหม่มแล้วก็ลูกแม่บัวตูมตวงลูกถุงทองตวงเขาก็จองไว้
อืม แสดงว่าพอออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็มีคนเข้ามาติดตามเข้ามาจอง
ครับ ถ้าเป็นตัวเมียครับถ้าเป็นตัวผู้ก็ยัง
ถ้าเป็นตัวเมีย ยัง
ยังไม่ยังไม่มีใครจอง
ยังรออยู่ใช่ไหมอ๋อครับ
ครับยังรอ
แล้ว แล้วคิดว่าณตอนนี้กับเมื่อก่อนนี่คือควายที่ปล่อยไป ราคา ตอนนู้นจะดีกว่าใช่ไหม หรือละตอนนี้คือเรทราคาเหมือนเดิมควาย
ก็ก็ผมยังยังเรทราคาอยู่เหมือนเดิมอยู่
อ๋อ
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า ลดลงตามที่เขาพูดว่าควายราคาถูกใช่ไหมเราก็ตั้งมาตรฐานของเราไว้เท่าเดิม
ใช่แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นในวงการที่คนพัฒนาและเลี้ยงควายกันจริงๆอะ เขาก็ยังไม่ลงอ่ะเหมือนอืม ท่านรองอเนกหรือว่ากำนันโป๊ตหรือว่าลุงติ๊ก หรือว่าเออเนี่ยแถวแถวที่ฟาร์มใหญ่ๆอะเนาะ เสียต่อเสียบินอะไรเงี้ยเขาก็ยัง ยังไม่แต่ถ้าที่ควายมันที่ว่าราคามันโหลดลงมาคือว่า มันมีมีแบบพวกนายฮ้อยไปหาจับควายมาขายแล้วอย่างหนึ่งเขาไม่รู้สายแม่คือว่า แม่มันเลือดมันมาแบบไหนบางคนเขาบอกว่าโอ้ยเลือดตัวนั้นตัวนี้แต่ความจริงแล้วอ่ะมัน มันไม่ใช่ไงบางทีเป็นการโกหกกันพอเขารู้ทีนี้ก็ทำให้วงการควายเนี่ยมันก็จะเสื่อมถอยลงไอ้คนที่จะเลี้ยงใหม่ก็ไม่กล้ากลัว
อืม ไม่รู้ว่าเอ้ยลูกแม่นั้นลูกพ่อนี้จริงหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
อืม
บางคนผสมตัวนั้นตัวนี้พอพ่อตัวนี้ดังเอ้าตัวนั้นเออลูกตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยมัน แล้วความความเป็นจริงอ่ะเขากลัวไง
ครับ
ที่ที่ควายวงการควายทุกวันนี้เพราะเขากลัวคนใหม่ที่อยากจะเลี้ยง ซื้อไปกลัวโดนหลอกหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ยมัน มันทำให้ให้ให้วงการควายเนี่ยมันเสื่อม
อ๋อ ความน่าเชื่อถือของ นี้เสื่อมลงใช่ไหม
เสื่อมถอยลง
อ่ะการพัฒนาควายของลุงวงตอนเนี้ย ที่ทำให้คนติดตามคนชื่นชอบเนี่ยยึดยึดหลักการพัฒนาแบบไหนฮะ
เรายึดหลักการที่ว่าเราผสมพ่อตัวไหนเราก็บอกเขาไปตรงๆครับ อืม
อืม
ใช่ลูกตัวนี้หรือเปล่าถ้าใช่ก็ใช่เราพยายามไม่โกหกเขาอะว่า ไม่ใช่ว่าเออพ่อตัวไหนดังเออลูกตัวนี้ลูกตัวนี้มันไม่ใช่เราผสมตัวนี้ก็คือว่าผสมตัวนี้ถ้าใครเขาชอบแบบ
อ๋อสวมหมายถึงว่าสวมไปใช่ไหมอืม
ที่เหมือนก็ที่เราชอบเขาก็ซื้อเราใช่ไหมถ้าเขาไม่ชอบก็แล้วแต่เขาอันนั้น
อืม เราก็เลี้ยงต่อไปใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ว่า ลูกควายตัวนี้แต่ไปบอกไอ้พ่อชื่อเสียงดังๆเนี่ยก้าวเจริญมั่งลูกลุงเพชรมั่งไม่รู้ใช่หรือเปล่า
อืมครับ
เนี่ยในวงการเนี่ยมันมันต้องซื่อตรงต่อกันแล้วบอกกันตรงๆอ่ะมันจะอยู่ได้นาน
ครับ
แต่พอ มันมีในห้อยแบบพวกซื้อควายบางครั้งไปซื้อหาซื้อควายมาเออพอลักษณะนั้นน่ะก็ลูกตัวนั้นลูกตัวนี้อะไรเงี้ย
ถ้ามีคนหลงเชื่อก็
ใช่
เสียตังค์ฟรี <laughs> ควายก็ไม่ไม่รู้ว่าควายตัวไหนใช่ไหม
ใช่มันมันโอ้โหวงการนี้มัน
ซื้อ ซื้อควายต้องดู ต้องดูคนเนาะ
ใช่มันต้องดูสายเลือดด้วยที่เออควายเขาเคยเพาะเคยพัฒนามายังไงอะไรเงี้ย แต่จู่ๆมาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้มันมันมันก็เล่นยากอะเนาะ
ครับ
เออ